ช่วงถือศีลกินเจเก้าวันนะคะ เอ่อเขาเริ่มขึ้นเสาร์วันที่ยี่สิบห้านี้นะคะ เก้าวันเดี๋ยวจะทำพิธีมูเตลูนะคะสำหรับผู้ที่ชีวิตติดขัดนะคะก็ใช้เอ่อเทียนเทียนสีเหลืองค่ะคู่หนึ่งแล้วก็น้ำมันพืชขวดหนึ่งนะคะนะคะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนั้นพี่จะถ่ายทอดสดเก็บไว้เป็นรายการโปรดเลยค่ะแล้วก็แชร์ออกไปด้วยผู้อื่นทราบนะคะอันนี้อันนี้พี่เกริ่นให้ฟังก่อนนะคะเอ่อเดี๋ยวงานพิธีสำคัญพี่ถ่ายทอดสดให้ดูหนึ่งละแล้วก็มีตั้งโต๊ะรับพระรับพระในของศาลเจ้า สำคัญสำคัญนะคะแล้วก็ถ่ายทอดสดด้วยแล้วก็แจกข้าวกล่องเจด้วยนะคะสำหรับใครที่พูดเออชีวิตติดขัดเหลือเกินนู่นนี่นั่นตั้งสัจจวาจาสวดยอดพระกันพระไตรปิฎกแล้วอยากเสริมให้ ชีวิตดีขึ้นอย่างรวดเร็วก็ ทำพิธีนะคะก็ข้าวของเครื่องใช้ที่ต้องใช้คือเทียนหนึ่งเทียนสีเหลืองนะคะหนึ่งคู่แล้วก็น้ำมันพืชหนึ่งขวดนะคะหลักสิบเนาะ <laughs> น้ำมันพืชหลักสิบเทียนก็หลักสิบนะคะแก้ไขเธอชีวิตติดขัดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวทำพิธีให้ตลอดเลยเก้าวันสิบวันนะคะสาธุค่ะแชร์ไป